สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้มาเจอกับน้องโป๊ยเซียนอีกแล้วนะคะ ทุกคนพามาอยู่ที่ค่าย PS ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องจาก เทคนิคใหม่ๆเอามาแจกอีกแล้วทุกคนรอบนี้ขอจัดห้องระดับสูงดีกว่าพี่ค่ะ มาดูกันว่ารอบนี้ระบบ จะเป็นยังไง <laughs> จับคู่ให้เล่น4คน4ขาอีกแล้วทุกคนช่วงหลังมาที่แบบว่าเกิดการอัปเดตตัวเกมมาก็จะเล่น4คนครบคนพอดีนะ แต่ว่าช่วงที่ก่อนที่มันจะอัปเดตอ่ะมันจะมี2ขา3ขา4ขาบ้าง ค้าๆกันเข้ามาทุกคน แต่หลังจากที่แบบว่าตัวเกมทำการอัปเดตอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือมันลงตัวมากขึ้นอ่ะรอบนี้ ตัวกันในมือมีอยู่1ตัวค่ะทุกคนสำหรับหัวเอ็ดหลำตัดนะจ๊ะ มา จะเอายังไงต่อดีสู ตีแยกมา เพื่อนบ้านว่าไง เพื่อนบ้านตีอะไรมาจ๊ะ7โอ้โห เอามีโอกาสได้เกิดเหรอเอาเกิด4ก็ได้ปะเกิดมาก่อนทุกคนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันรอบนี้ ตี5ออกไปดีกว่าทุกคนตัวอื่นเข้าแก๊ปละ เคลียร์ไพ่ก่อนนะคะทุกคนค่ะเคลียร์ไพ่ก่อนเทคนิคง่ายๆมีโอกาสเกิดได้เกิดมีโอกาสเกิดก็เกิด ง่ายๆเลยทุกคนไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายถ้ามีสิทธิ์ได้เกิดนะเกิดไปก่อนเก็บคะแนนไปก่อนอย่าเพิ่งแบบว่าไปโลภมากลาภหายนะจะบอกไว้ก่อนแบบจะหวังเอาแค่น็อกมืดน็อกมืดบ้าปะเนี่ย ยืนอยู่บนหลักความเป็นจริงค่ะทุกคนบอกแค่นี้แหละเจอมาหลายคนละ ขออนุญาตจัวมาจะเต็งสังเกตไหมว่าไม่ว่าน้องจะเล่นรอบไหนก็ช่างถ้ามีโอกาสได้เกิดเราจะเกิดทันทีนะคะทุกคนค่ะเราจะแบบว่าไม่ไปถือไพ่ออยู่บนมือแล้วมาช่วงท้ายๆเกมมาเล่นยากแบบนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะทุกคน มาจ้ะ ว่าไงคะโนนปรมาจารย์ เอาสรุปฉันเป็นมือใหม่เหรอฉันเล่นมานานแล้วนะฉันเป็นมือใหม่เหรอ <laughs> โอ้โหเชื่อถือได้แค่ไหนวะเนี่ย มาตีออกมา ตีออกมางามๆเนี่ยโอ้โห8เอาไปเกิดซะงั้น7ก็ยืนโบเบอยู่นี่ขออนุญาตเกิดมาจ้าทุกคนสำหรับคิงแล้วก็ตีแยกออกไปเลยทุกคนถ้าถามว่าทำไมเลือกตีแยกมากกว่า7แยกกับ9รอไพ่หน้าเดียวทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าเกิดขึ้นได้ยากมากส่วน7รอได้หน้าเดียวเหมือนกัน ตามจริงมันจะรอได้2หน้าแหละแต่ว่าเพื่อนก็คือเกิด8ไปแล้วทุกคนรอบนี้ จะเป็นยังไงต่อไป เราพยายามแบบว่าเคลียร์ไพ่ให้แบบว่าลงตัวมากที่สุดนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่แบบว่าตีไปพอส่งๆรอบนี้ใครตี7ออกมาถือว่าเลิศเลยนะและแน่นอนค่ะทุกคน7โพดำไม่มีใครตีแน่นอนยังไงเขาก็ต้องเลือกที่จะฝากนะคะเพราะว่าขาบนเราเขาเกิดไปแล้วสูเหตุบาปกูคัก6อ่ะจัวมา ไม่มีตัวเล่นแล้วทุกคนเปิดมา10ดีนะไม่เปิดดัมมี่มากูจะบ้าให้ บ้าแน่นอนค่ะทุกคนถ้าใบเมื่อกี้เปิดดัมมี่มา บ้าเลยแหละจริงๆบ้าได้เลย เจอ โอ้โห7ไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ต้องหาเองแล้วทุกคนช่องทางสุดท้ายที่เราจะต้องหา ก็คือ7โพธิ์ดำในกองนี่แหละทุกคนไม่มีใครตีมาแน่นอน หาเองจ้ะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อนไม่ตีก็หาเองจบๆไป ขออนุญาตจัวมาจ้ารอบนี้ปึ้ง9เปลี่ยนหน้ารอได้ทันทีทุกคนขออนุญาตตี7หัวใจออกไปนี่แหละถ้าโชคยังเข้าข้างเรายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนหน้าได้นะคะทุกคนค่ะทำการเปลี่ยนหน้าเป็นที่เรียบร้อยจ้ะในเมื่อตัวเดิมที่เรารอมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนยังไงเราก็ต้องทำการเปลี่ยนหน้าไพ่ในมือของเราเอง มันจะบีบสถานการณ์เกินไปแล้วไพ่ในกองก็จะหมดมือตี9มาคือจบเจ้าไม่เล้าหรือเลยนะเอาดีๆ ตีดีๆยังไงจ๊ะเพื่อนบ้านเรียบร้อยค่ะทุกคนตีโง่มาแบบนี้เจอเลยสวยงามมากทุกคนค่ะแก้เกมเฉพาะหน้ากันไปได้ดีมากๆเลยนะคะพี่ๆรอบนี้มาดูกันว่าเราเก็บคะแนนไปได้เท่าไหร่แล้วก็ทำกำไรไปได้กี่บาทเจอแน่110เองเหรอใช่เหรอจ๊ะ110คะแนนทุกคนทำกำไรไปได้200เกือบ300เลิศอยู่มาสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อ